อ่าสวัสดีครับนะครับ วันนี้ วิดีโอนี้นะจัดทำมาเพื่อโครงการอบรมนะครับสำหรับการขึ้นวัตถุ สาม ดี ด้วย SketchUp เพื่อรองรับการใช้งานกับ Metaverse นะครับใน มหาลัยวิทยาราชภัฏเพชรบูรณ์นะครับ ก็ เข้ามาสู่ Work shop นะครับในการขึ้น โต๊ะและเก้าอี้นะครับสำหรับนักเรียนนะครับ ก็เป็นโมเดล basic basic นะครับ ใช้คำสั่งพื้นฐานนะครับ <coughs> ก่อนเลยนะครับ เปิดมาโปรแกรมนะครับ เราก็จะขึ้นมา template แบบนี้นะครับ <coughs> ให้เราเลือกใช้ หน่วยทำงานนะครับ เป็นเซนติเมตรนะครับ เป็นเป็นเซนติเมตรนะครับ จะได้กรอกเลขง่ายนะครับ คลิกเข้ามาเลย อ่านะครับ เปิดขึ้นมาโปรแกรมก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราเลือกคนแล้วลบออกไปก่อนนะครับ เลือกแล้วก็ delete ได้เลย ในห้องเรียนนะครับ ผมก็จะมีการส่งแบบให้นะครับ เป็น คิว อาร์ code นะครับสำหรับสแกนแบบโต๊ะเก้าอี้นะครับ เพื่อจะได้เอามาขึ้นโมเดลในห้องเรียนกันนะครับ ก็จะเป็น คิว อาร์ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีไว้ในสไลด์แล้วนะครับ ให้ทุกคนสแกน คิว อาร์ code ตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็จะขึ้นแบบ ขนาดระยะของโต๊ะและเก้าอี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมเปิด ให้ดูนะครับ จะหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นแบบโต๊ะเก้าอี้ที่ผมเขียนขึ้นมาไว้นะครับ ให้เราทำตามระยะตามนี้นะครับ เนาะ ทั้งโต๊ะและเก้าอี้เลยเนาะ มา เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู เราก็จะไล่มาตั้งแต่ ขาเก้าอี้นะครับ พอขึ้นขามาเนี่ย ขาคู่หน้าสูงเท่าไหร่นะก็จะมีระยะบอกนะครับ ก็ทำขาคู่หน้าขึ้นมา สามสิบสาม เซนขาคู่หลัง สูงขึ้นไป เจ็ดสิบสี่ เซนอย่างนี้นะครับ โอเค อ่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนกันเลย ทำขาคู่หน้าก่อนนะครับ อ่า ขาคู่หน้า ขนาดเท่าไหร่เนี่ยผมระบุไว้ ขาขนาด ห้า เซนคูณ สองจุดห้า เซนนะครับ จำนวน สอง ขานะ อ่ะ เรามากลับมาที่โปรแกรมเรา มาเริ่มกันเลยนะครับ กดคำสั่ง ตัว R นะครับ เป็นคำสั่งสี่เหลี่ยมนะครับ หรือตัวย่อของ I I I ของ ไอ คิว I อะไรนะ ไอคอน ไอคอนคือเป็นรูปตัวนี้นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยม ตัวย่อคือตัว R นะครับ พอเรากดคำสั่งขึ้นมา ไอคอนก็จะเปลี่ยนเป็นคำสั่งสี่เหลี่ยมนะครับ เตรียมจะเป็นสี่เหลี่ยมละ เราก็คลิก คลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับ คลิกแล้วก็ปล่อยนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องกดค้างนะครับ จากนั้นเราก็เคลื่อนเมาส์นะครับ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ พอได้แล้วนะครับ เราก็กรอกเลขไปเลยครับ ขนาด สองจุดห้า เซน คอมมานะครับ เปลี่ยนภาษาด้วยนะครับ เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ คอมมา ห้า แล้วก็ enter นะครับ นี่ตัวเลขตัวเลขที่เรากรอกไปดูที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า เราก็จะได้ขนาด สองจุดห้า คูณ ห้า เซนนะครับ ตามแบบนะครับ อ่า เราย้อนกลับไปดูแบบหน่อย แบบเรามีความสูงเท่าไหร่เอ่ย อ่า ขาคู่นี้มีความสูงอยู่ที่ สามสิบสาม เซนนะครับ โอเค คราวนี้เรากลับมานะครับ กดคำสั่ง push pull นะครับ ตัว P นะครับ ตัวย่อนะครับ ไอคอนก็คือตัวนี้นะครับ อ่า push pull กดตัว P เราเอาเมาส์นะครับ มาจ่อแถวๆพื้นที่นะครับ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมของขาโต๊ะนะครับ ให้มันขึ้นจุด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 สีน้ำเงินตรงนี้นะครับ จากนั้นคลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วก็เคลื่อนเมาส์ขึ้นมานะครับ อ่า ให้ขึ้นมาให้มีรูปร่างเป็นเหมือนขาโต๊ะนะครับ เอ้ย ขาเก้าอี้ครับ โทษที ขึ้นมากรอก สามสิบสาม เซนนะครับ แล้วก็ enter นะครับ อ่า เราซูมออกมาดูนะครับ เราก็จะได้ขาโต๊ะมาแล้วนะครับ โอ้ โทษที ขาเก้าอี้นะครับ ได้มาแล้ว กด Space Bar อ่า เปลี่ยนเพื่อเปลี่ยนให้เป็นเมาส์สีดำๆนะครับ อ่า เราจะได้คลิกเลือกได้นะครับ เนาะ คราวนี้พอเราสร้างชิ้นงานเสร็จเนี่ย เราต้องกรุ๊ปมันทุกครั้งนะครับ โดยการดับเบิลคลิกสามครั้งนะครับ ให้มันขึ้นสีน้ำเงินทั้งหมดแบบนี้นะครับ เป็นการเลือกทั้งชิ้นงาน จากนั้นให้เราคลิกขวา แล้วก็ make group นะครับ อ่า เมื่อเราได้แล้วนะครับ เนี่ย พอเรา เราเวลาคลิกเราคลิกแค่ครั้งเดียวนะครับ มันก็จะเลือกทั้งก้อนเลยเนาะ คราวนี้เราไงต่อ เรากลับไปดูแบบก่อน แบบเราเนี่ยมันมีความกว้างข้างหน้าโต๊ะเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า เซน เดี๋ยวผมดูรูปนี้แอนนี่ต้องดูรูปนี้ center ขากับ center ขาเนี่ยมันห่างกันที่ สามสิบจุดห้า เซนเนาะ เราก็กลับไปที่โปรแกรมเรานะครับ เราเลือกชิ้นงานเลือกขาโต๊ะนี้มานะครับ กดตัว M นะครับ ตัวย่อมันก็คือคำสั่ง move นะครับ เราใช้คำสั่ง move คราวนี้เราจะ copy ให้เรากด Ctrl หนึ่งครั้งนะครับ ให้มันขึ้นสัญลักษณ์บวกนะครับ จากนั้นเราก็คลิกซ้ายหนึ่งที แล้วก็ค่อยๆลากมาตามแกนสีแดงนะครับ มันจะขึ้นเป็นเส้นประสีแดงนะครับ สังเกต เมื่อกี้ เอ่อ ระยะเป็น สามสิบจุดห้า เซน ก็ สามสิบจุดห้า enter นะครับ เดี๋ยวผมเช็คแบบแป๊บนึง อ่า สามสิบจุดห้า เซนนะครับ center ถึง center โอเค กลับมาที่โปรแกรมเรา คราวนี้ เอ่อ เสาคู่หลังนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ Copy สองขาเนี้ย ไปเป็นอีกขาหนึ่งนะครับ อ่ะ เราก็ดูที่แบบก่อน เรา Copy เราต้อง Copy ไปเท่าไหร่ เอ่อ นี่ เสา center center ขาหน้ากับขาหลังเนี่ยห่างกันอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เซนนะครับ เราก็ทำการ Copy เข้าไป เราเลือกสองขาเนี้ยโดยการเป็น เป็น เป็นตัวลูกศรเมาส์สีดำก่อนนะครับ กด Space Bar หรือตัวย่อตัวนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง คลิกซ้ายนะครับ กด Ctrl หนึ่งครั้งค้างไว้นะครับ กด Ctrl ค้างไว้ มันจะขึ้นสัญลักษณ์บวก ให้เรากด ขาอีกขาหนึ่งนะครับ ก็มันก็จะเลือกเป็นวัตถุสองชิ้นแล้ว จากนั้นกด Copy นะครับ โดยการกดคำสั่ง Move นะครับ หรือตัวย่อคือตัว M นะครับ กด Ctrl หนึ่งครั้งนะครับ เป็นการเตรียม Copy นะครับ ระยะเท่าไหร่ Copy มา ยี่สิบเก้า เซนนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับ ลากมาให้เป็นแกนสีน้ำเงินนะครับ อ่า ให้มันเป็นแกนสี เอ้ย โทษทีครับ เป็นแกนสีเขียวครับ Copy มา ยี่สิบเก้า แล้วก็ Enter อ่า คราวนี้ เราจะปรับแก้คู่หลังหน่อยนะครับ คู่หลังมันมีความสูงมากกว่าข้างหน้าเนาะ เดี๋ยวเราดูก่อน เดิมเราสูง สามสิบสาม เซน เราต้องให้ได้ เจ็ดสิบสี่ เซนนะครับ เดี๋ยวเราคิดเลขหน่อย เจ็ดสิบสี่ ลบ สามสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เซน ลบ สามสิบสาม เราต้องทำ เราต้อง เราต้องแก้ไขโมเดลให้มีความสูงขึ้นมาอีก สี่สิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ โอเค แล้วก็กลับมาที่โมเดลเรานะครับ แต่มาคลิก คราวนี้เราจะเข้ามาแก้ในกลุ่มนะครับ แต่มาคลิกเข้ามา อ่า แต่คลิกเข้ามานะครับ คราวนี้เราจะทำการยืดไอ้พื้นที่ตรงนี้ยืดขึ้นมาอีกนะครับ ยืดขึ้นมาให้มันสูงขึ้นมาอีก สี่สิบเอ็ด เซนนะครับ กดคำสั่ง push pull นะครับ หรือตัวย่อกดตัว P แล้วเราเอาเมาส์นะครับ เอาเมาส์ปลายปลายเมาส์สีแดงๆเนี่ย ให้มาจ่อในพื้นที่ที่เราต้องการจะดึงนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ยไม่ถูก เส้นจุดๆมันต้องขึ้นอยู่ที่หน้าตัดของเสานะครับ เนี่ย จุดๆสีน้ำเงินจะขึ้น สังเกตว่ามันจะขึ้นจุดๆสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับ ให้เราคลิกหนึ่งครั้ง คลิกซ้ายนะครับ จากนั้นก็ลากขึ้นมานะครับ ลากขึ้นมาอีก สี่สิบเอ็ด เซน สี่สิบเอ็ด แล้วก็ enter นะครับ โอเค จากนั้นออก กด กด Escape ออกมา ไอ้กด Space Bar หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็คลิกพื้นที่ข้างนอกนะครับ อ่า ส่วนเสาเนี้ยก็ทำเหมือนกันนะครับ อ่า เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป กดตัว P กดคลิกที่พื้นที่ของหน้าตัด แล้วก็ยืดขึ้นมา ถ้าเราไม่กรอกเลขก็ได้นะครับ แต่เราระหว่างเนี้ยเราก็เอาเมาส์เนี่ย ค่อยๆขยับมา แล้วก็มาจี้ที่หัวของ ของอีกอีกเสาหนึ่งนะครับ มันก็จะได้เท่ากันนะครับ เป็นการอ้างอิง เนี่ยจะเท่ากันเป๊ะๆเลย กด Space Bar ครั้งหนึ่งคลิกพื้นที่ว่างนะครับ อ่า คราวนี้ต่อมาเราก็จะทำการ ทำเอ่อ ขาไอ ฐานฐานเก้าอี้นะครับ เดี๋ยวเราใช้คำสั่งลายนะครับ ค่อยๆเขียนตามรูปนี้นะครับ เนาะ กดคำสั่งลายตัวย่อคือตัว L นะครับ นี่หรือเป็นรูปดินสอแบบนี้ ผมจะเขียนรูปตามนี้เลย ผมเริ่มจากมุมนี้ คลิกหนึ่งครั้ง คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องคลิกค้างนะครับ คลิกแล้วปล่อย แล้วก็มาลากมาบรรจุ มุมนี้ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งวาง อ่า แล้วก็สร้างต่อได้เลยนะครับ สร้างต่อเราก็ลากไปทางฝั่งแกนเขียวๆนะครับ ให้มันชนกับ เสานี้ แล้วก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง อ่า แล้วเราก็แกะตามรูปเลยครับ สร้างต่อได้เลย มาตามแกนแดง อ่า แกนแดง คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แกนเขียว คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง กลับมาแกนแดง คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แกนเขียว คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แกนแดง คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็มาบรรจบกัน ปุ๊บ พอครบเฟสมันก็จะขึ้นเป็น เป็นพื้นที่ให้เราแล้วนะครับ กด Space Bar โอเค เป็นการ เป็น เป็นเมาส์ต่อ เราดูแบบหน่อย ตัวฐานเสา เอ่อ ตัวฐาน พื้นเก้าอี้เนี่ยมีความหนาสองเซน อ่า เราก็ไปดึงให้มีความหนาขึ้นไปครับ กด P ตัวย่อ P นะครับ เอา เอาเมาส์มาจ่อที่พื้นที่ของฐานเก้าอี้นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ ลากเมาส์ขึ้นมาให้มีรูปร่างเป็น ให้มีรูปร่างเป็นความหนานะครับ กรอกสอง Enter อ่า เรียบร้อยนะครับ กด Space Bar แก้เป็นเมาส์ลูกศรนะครับ จากนั้นดับเบิลคลิกสามครั้ง คลิกขวา แล้วก็ Make Group โอเค ต่อไป มันจะมีเอ่อคานนะครับ มีคานโดยรอบนะครับ ลักษณะเดียวกันเลย เราก็จะมี เดี๋ยวผมไป เดี๋ยวผมพาไปดูแบบนะ คานตัวนี้นี่ผมจะบอกว่า คานตัวนี้มันคือคานคานไม้ขนาด ห้า เซนคูณ สองจุดห้า เซนนะครับ โดยรอบนะ อ่า แล้วก็กลับมาที่โมเดลเรา เราเอาสี่เหลี่ยมนะครับ อ่า สร้างสี่เหลี่ยม กดตัว R ตัวย่อนะครับ คลิก อ่า คลิกเริ่มต้นจากมุม มุมนี้นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งที อ่า ลาก ลากมาให้เป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ ให้เป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมตามที่เราต้องการนะครับ มันต้องอยู่ตรงนี้ เราก็กรอกเลขไปเลย สองจุดห้า เซน คอมมา ห้า เซน Enter อ่า กด Space Bar ก่อน นี่เห็นไหมครับว่าเราจะได้พื้นที่สี่เหลี่ยมเป็นรูปคานแบบนี้แหละ เราก็ทำการ push pull เข้าขึ้นมากดตัว P ตัวย่อคือตัว P นะครับ คลิกที่พื้นที่ที่เราต้องการดึงนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งที แล้วก็เคลื่อนเมาส์มานะครับ แล้วเอาเมาส์เนี่ยมาจ่อ นี่เอาปลายเอาปลายแดงๆเนี่ยมันขึ้นมาจ่อตรงนี้ โทษทีครับ คลิก คลิก แล้วเอาปลายเมาส์เนี่ยมาจ่อตรงตรงจุดอ้างอิงนะครับ เนี่ยจุดที่มันสิ้นสุดมาชนเนี่ย เราก็เอาเมาส์มาจี้แถวแนวนี้ครับ มันจะได้เป็นแนวเดียวกันนะ มันจะ snap เลยเห็นไหมครับว่ามันจะ snap พอ snap แล้วเราก็คลิกซ้ายเป็นการวางนะครับ เป็นการจบคำสั่ง push pull อ่า เมื่อเราได้แล้วเราก็ทำการกด space bar แต่มาคลิกสามครั้ง คลิกขวา make group เนาะ อ่า แล้วก็ทำการ copy นะครับ กดตัว M นะครับ ตัว move ตัว M คลิกจุดอ้างอิงนะครับ ก็คือผมจะอ้างอิงตรงจุดนี้ มาชิดขอบนี้ใช่ไหม ผมก็กด Ctrl หนึ่งครั้งนะครับ เตรียมจะ copy คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ ลากมา วางจุดอ้างอิงตรงนี้ คลิกซ้ายวางหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะได้ขาโต๊ะแบบนี้แล้ว กด Space Bar คราวนี้ก็เป็นแนวนี้นะครับ อ่า เป็นแนวนี้ เราก็ทำการเขียนสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ หรือจะทำการ move ก็ได้นะครับ อ่า งั้นในวิดีโอนี้ผมจะสอนเป็น move หัด move หัดหมุนแล้วกันนะ โอเค ให้เราเลือกชิ้นชิ้นงานมาชิ้นหนึ่งแล้วกันนะ ผมจะ copy คานนี้มา ผมเลือกชิ้นงานนี้ กดตัว M นะครับ move move มา ผมกด Ctrl หนึ่งครั้ง คลิก คลิกลอยๆมาเลยครับ ผมเอามาลอยๆก่อนเลย แล้วก็วางก่อน ผมเอามาวางลอยๆเลยนะ ให้เห็นชิ้นงานอย่างนี้ ไอ้คำสั่ง move เนี่ย ให้เราเลือก พอเราจะหมุนเนาะ เราจะหมุน หมุนชิ้นงานนี้นะ ให้เราเลือกชิ้นงาน กดคำสั่ง move นะครับ จะสังเกตว่าพอเราเอาเมาส์ไปจ่อเนี่ย มันจะขึ้นจุดแดงๆครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีจุดสีแดงกากบาทนะครับ สี่มุมนะครับ ให้เราเลือกมุมไหนก็ได้นะครับ ให้เราเอาเมาส์เนี่ยไปจ่ออยู่ที่ไอ้ตรงเครื่องหมายบวกนะครับ เราคลิกหนึ่งครั้งนะครับ คลิกซ้าย แล้วเราก็เลื่อนเมาส์นะครับ อ่า ย้ายเมาส์ เปิดฉากเข้าไปให้เป็น จากเดิมมันเป็นแกนสีเขียวใช่ไหมครับ สังเกตว่ามันเป็นเส้นประสีเขียว ให้เราค่อยๆเลื่อนเมาส์มา จนมันล็อกเป็นสีแดงนะครับ ก็คือมันก็จะเปลี่ยนมาเป็นแกนสีแดงแล้ว จากนั้นเราก็คลิกซ้ายวางนะครับ พอวางแล้วนะครับ เราก็จะทำการ move ตัวเนี้ย move move หัวมุมตรงนี้นะครับ ไปวางตรงหัวมุมตรงนี้นะครับ เนาะ เราก็คลิกต่อเลยครับ กดซ้าย คลิกซ้ายหนึ่งที ค่อยๆ move มาครับ แล้วก็เอาเมาส์มาจ่ออยู่ที่มุมที่เราต้องการจะวางนะครับ อ่า คลิกวางนะครับ คลิกซ้ายวาง จบแล้วนะครับ แล้วก็เราทำทำการแก้ไขนะครับ กด Space Bar เนาะ เห็นไหมว่าชิ้นงานมันอาจจะไม่ชนนะครับ ตอนนี้เราทำอะไรกับมันไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราอยู่นอกกรุ๊ปนะสังเกตนะครับ ผมกดตัว P เนี่ย ผมจะดึงก็ดึงไม่ได้นะครับ ฉะนั้นการที่เราจะเข้าไปแก้ไขในกรุ๊ปเราต้องดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ สังเกตเลย ถ้ามันอยู่นอกกรุ๊ปเนี่ย เวลาเราคลิกเนี่ยมันจะเป็นก้อนนะครับ มันจะเลือกเป็นสี่เหลี่ยม เป็นสีฟ้าทั้งหมดเลย แต่ถ้าเกิดเราดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในเนี่ย พอเราเลือกเนี่ย มันจะเลือกคนละด้านกันได้ เห็นไหมครับ ว่าเราสามารถแก้ไขได้ เนาะ ก็คือขั้นตอนเปลี่ยนให้เป็นเมาส์สีดำอย่างนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไปในชิ้นงานนะครับ จากนั้นเลือกคำสั่ง push pull หรือกดตัวอย่าง P กดตัวย่อ P นะครับ เอาเมาส์มาจ่อให้มันขึ้นด้านที่เราต้องการจะดึงนะครับ มันจะเป็นเส้นจุด มันจะเป็นจุดๆนะครับ เป็นจุดๆสีน้ำเงินนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งที แล้วก็ แล้วก็เลื่อน เลื่อนเมาส์มานะครับ คราวนี้ระหว่างเลื่อนเนี่ยเรายังไม่คลิกนะ เราเอาเมาส์เนี่ยมาจ่อ จ่อจุดที่เราต้องการให้มัน snap นะครับ นี่พอมัน snap แล้วเราคลิกซ้ายอีกหนึ่งทีเป็นการจบคำสั่ง จากนั้นกด space bar กด space bar ให้เป็นเมาส์ คลิกพื้นที่ข้างนอกนะครับ อ่า ได้แล้วเราก็ทำการ copy คานตัวนี้ไปข้างหลังนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งที กด move ตัว M นะครับ คลิกจุดอ้างอิงที่หนึ่ง คลิกซ้ายหนึ่งที อ่า จะไม่ copy ใช่ไหม กด Ctrl หนึ่งครั้ง อ่า แล้วก็เอามาวางจุด จุดอ้างอิงตรงนี้ คลิกซ้ายหนึ่งที วางนะครับ โอเค คราวนี้มันจะมีคาน อ่า ผมกลับไปพาไปดูแบบ มันจะมีคานล่างนะครับ คานล่างตัวนี้จะมีความ ความลึกแค่ สองจุดห้า คูณ สองจุดห้า นะครับ อ่า เราต้อง copy อะไรได้บ้าง เราจะ copy เราจะ copy สองคานนี้ลงมาตรงนี้ ความสูงอยู่ที่ อ๋อ ในแบบไม่ได้ระบุ ก็ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วกัน อ่า ผมมาตรงนี้นะ คลิก คลิกเลือกนะครับ ผมคลิกเลือกคานนี้ แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็คลิกเลือกคานนี้นะครับ ผมพอเลือกได้แล้วกดคำสั่ง move ตัว M แล้วผมก็คลิกจุดอ้างอิง ผมให้อ้างอิงจุดตรงนี้ อ่ะ ตรงกลางแล้วกันเนาะ ตรงกลางของคาน กด Ctrl หนึ่งครั้งเป็นการ Copy แล้วผมก็เอามาวางประมาณ ตรงนี้ประมาณ สิบห้า เซนแล้วกัน อ่ะ กรอก สิบห้า Enter ก็ได้ครับ สิบห้า Enter อ่า เราได้แล้ว แต่ แต่ขนาดคานมันยังไม่ถูกใช่ไหมครับ ขนาดคานเนี่ยมัน มันมีความลึกอยู่ที่ ห้า เซน เราต้องปรับให้เหลือ สองจุดห้า เซน แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในนะครับ เราต้องลดความหนาตรงนี้ลงมา ห้า เซน เราก็ใช้คำสั่ง push pull คลิกที่พื้นที่ที่เราต้องการจะยืดหดนะครับ นี่ เราจะยืดหดลงมาใช่ไหมครับ จากเดิม ห้า เซน เราก็ต้องลงมาอีก สองจุดห้า เซนนะครับ นี่ก็จะได้ขนาดตามที่ต้องการแล้วนะครับ กด Space Bar คลิกพื้นที่ว่างเปล่า แล้วก็ทำขั้นตอนเดียวกันกับอีกฝั่งหนึ่งครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปกด push pull คลิกซ้ายทีหนึ่งอ่าระหว่างลงมาเราอาจจะไม่กรอกเลขก็ได้นะครับ แต่เราต้องเอาเมาส์มาจี้ตรงจุดอ้างอิงเดียวกันนะครับ นี่ นี่มันจะขึ้นมันจะ snap ล็อกไว้นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายอ่า ก็จะได้แนวเดียวกัน space bar แล้วก็ออกมา คราวนี้เหลือคานแนวแนวนี้นะครับอ่าผมเอาผมเอาตัวนี้เลย ผมเอาคานตัวนี้นะครับ copy มาวางตรงนี้ เนาะ ผมจะคลิกคลิกที่ตัวคานข้างบนตรงนี้ กดตัว M move คลิกตรงกลางนะครับนี่ผมอ้างอิงตรงกลางนะ คลิกซ้ายหนึ่งที อ่ามันยังไม่ copy กด Ctrl หนึ่งครั้ง นี่ คลิกกลางนี้ แล้วผมก็ต้องมาวางกลางนี้นะครับ เนี่ยมันจะขึ้น snap นะครับ เป็นกลมๆ เห็นไหมครับว่ามันจะมีกลมๆ snap snap ก็คือมันจะล็อกไว้นะครับ นี่คือตรงกลางแล้ว นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายวางนะครับ นี่ก็จะได้ตรงกลางคานพอดีนะครับ จากนั้นเราก็ทำการกด Space Bar แต่มันคลิกเลือกชิ้นงาน แล้วเรากด P กด P นะครับ คลิก คลิกเพื่อจะหดขนาดให้มันเท่ากับความหนาตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายวาง อ่า เป็นการ เราก็ได้แล้วนะครับ ได้คานแล้ว กด Space Bar แล้วก็คลิกพื้นที่ว่างเปล่า เนาะ ใกล้เสร็จแล้วครับ อ่า คราวนี้ มันจะมีเอ่อพนักพิงตัวเนี้ย มันจะมีแบบว่า ความเอียงเล็กน้อยนะครับ เรามาดูที่แบบหน่อย อ่า ระยะแบบตรงเนี้ยคือ ระยะตรงเนี้ยมันอยู่ที่ สิบสี่จุดแปด เซนเนาะ ผม แล้ว แล้วมันก็จะเอียงตรงนี้ นี่ เอียงแบบนี้ ผมตีว่าตรงนี้ครึ่งหนึ่งแล้วกัน ครึ่งหนึ่งของความหนาตัวเนี้ยก็คือ สองจุดห้า เซน เนาะ ผมก็ทำการแก้ไข แต่มาคลิกเข้าไปข้างใน ผมวาดเส้นหน่อยครับ ใช้เส้นลายในการวาดตัว L ตัวย่อนะครับ ตัว L เป็นรูปดินสอตัวนี้ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ นี่เอาผมเอามาจ่อตรงตรงกลางนะครับ มันจะขึ้น snap สีน้ำเงินอย่างนี้ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วผมก็เลื่อนเมาส์ลงมา อ่ะ อันเนี้ยอย่าเพิ่งคลิกวางอะไรนะครับ แนวไม่ถูก แนวมันต้องเป็นแกนสีน้ำเงินนะครับ อ่า คราวนี้เนี่ยมันมันไม่ขึ้นแนวสีน้ำเงินสักทีนะครับ วิธีการแก้ให้เรากด ที่แป้นที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ มันจะมีลูกศรขึ้นนะครับ ให้เรากดลูกศรขึ้นนะครับ เป็นการล็อกแกนนะครับ ให้มันลงมาตามแกนสีน้ำเงินนี้นะครับ ลงมาเท่าไหร่ ลงมา สิบสี่จุดแปด แล้วก็กด enter อ่า จากนั้นผมก็วัด แล้วผมก็ลากดินสอตามแกนเขียวไปนะครับ มาตัดตรงนี้ พอตัดแล้วนะครับ ผมก็ทำการใช้ จุดนี้นะครับ ใช้เล็ใช้เส้นลายนี้แหละ คลิกหนึ่งครั้ง คลิกซ้าย แล้วผมก็มาคลิกซ้ายตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง โอเค กด Space Bar นะครับอ่าลองเช็คดูว่า face มันจะแบ่งกันละ โอเค ไอ face เนี่ยเป็น face ที่เราจะดันทิ้งไปนะครับ ให้เรากด อ่ากดเลือกนะครับ เส้นพื้นที่ตรงนี้ แล้วกดตัว P ตัวย่อมันคือตัว P เราคลิกตรงพื้นที่ ที่เราต้องการจะเจาะนะครับ คลิก อ่าเนี่ยมันมันจะยืดออกได้ แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะตัดมันเราก็แค่ดันมันไปนะครับ ให้มันทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ให้มันเสมอกับขนาดความกว้างของเขานะครับ พอมันพอมันเป็นเส้นซ้อนทับกันแล้วเนี่ย เราก็คลิกซ้ายวาง ปึ้ง เห็นไหมครับว่าได้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็กดลบเส้นที่เราไม่ต้องใช้ไม่ไม่ได้ใช้ออกไปนะครับ กดยางลบ ตัวย่อคือตัว E นะครับ อ่า คลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากลบได้เลย โอเค กด Space Bar อ่า ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ อ่า แต่ผมอาจจะไม่ทำก็ได้ ผมอาจจะลบทิ้งไปเลย ผมคลิกชิ้นเดิม คลิกชิ้นนี้ กด move ตัว M กด Ctrl หนึ่งครั้ง ผมกดอ้างอิงตรงนี้ครับ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็ลากมาตามแกนสีแดง แล้วก็คลิกอีกหนึ่งครั้ง กด Space Bar เป็นการจบคำสั่งครับ อ่า ต่อมาทำพนักพิง อ่าทำพนักพิงตรงนี้นะครับ ผมอาจจะเขียน รูปสี่เหลี่ยมตรงนี้ คลิกมา ผมวาดเลยนะ ใช้เส้นลายเลยครับ กดตัว L นะครับ ตัว L ผมคลิกหนึ่งนี่ผมคลิกจุดอ้างอิงจุดนี้ คลิกซ้ายหนึ่งที ลากมาตามแกนสีแดงนะครับ อ่า ตามแกนเขา แกนสีแดง คลิกจุดนี้หนึ่งที อ่า แล้วผมก็จะวาดต่อลงมานะครับในผมให้ดูขนาด นี่จะชี้บอกว่าขนาดพนักพิงหนา กว้าง กว้างสิบเซนนะครับ สิบเซนแล้วก็หนาหนึ่งเซนนะครับ เนาะ อ่า แล้วก็เอาลงมาสิบเซน เอาลงมาตามแกนน้ำเงินสิบเซน สิบ enter นี่แล้วเราก็สร้างต่อไป กลับมาสีแดงตรงนี้ คลิก แล้วก็ปิดรอบนะครับ แล้วก็เอาสร้างเส้นนี้ปิดรอบ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมปิดรอบเหมือนกัน จากนั้นเราก็เพิ่มความหนาให้เขานะครับ โดยการกดตัว P คลิกที่พื้นที่ว่างเปล่านะครับ นี่เอาเมาส์มาจ่อที่พื้นที่ว่างเปล่า คลิกหนึ่งที คลิกซ้ายนะครับ แล้วก็เลื่อนมาให้เป็นรูปร่างนะครับ จากนั้นกรอกหนึ่งเซน Enter อ่า เราก็จะได้ขนาดพนักพิงแล้ว จากนั้นกดเมาส์นะครับ เป็นเมาส์กด Space Bar ดับเบิลคลิกที่พนักพิงตัวนี้ แต่มาคลิกสามที คลิกขวา Make Group จากนั้นเราก็ใช้คำสั่ง move แล้วก็ rotate มันนะครับ ให้มันเป็นตามพนักพิงตรงนี้ ผมก็จะคลิกเลือกพนักพิงตัวนี้ ผมกดตัว M move มา ผมขยับจุดตรงนี้ มาบรรจบจุดตรงนี้ เนาะ อ่ะ เราย้ายได้แล้ว เราย้ายได้แล้ว คราวนี้เราก็จะหมุนนะครับ เราก็จะหมุน เราก็กดคำสั่งหมุนตรงนี้ อ่ะ กดเลือก เลือกชิ้นงานก่อน แล้วกดคำสั่งหมุนตัวนี้นะครับ คลิกปุ๊บ มันจะเกิดเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ นี่เราก็ต้องดูเพจการหมุนดีๆนะ เราจะหมุนทิศทาง ทิศทางรอบแกนอะไร เขาเรียกทิศทางรอบแกนสีแดงนะครับ อ่า ก็คือรอบแกนสีแดง นี่ ให้เป็นอย่างนี้ โปรเจคเตอร์ต้องเป็นสีแดงนะครับ มันจะมีสีเขียว สีแดง แล้วก็สีน้ำเงิน อ่า ให้เราเลือกให้เป็นสีแดง ให้เรามาจ่อที่จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดลูกศรนะครับ นี่ ลูกศร ลูกศรที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ ซ้าย ขวา ขึ้นนะครับ เราเปลี่ยนให้เป็นสีแดงนะครับ เป็น เป็นแกนที่ ที่มันจะหมุนรอบแกนนั้นๆครับ อ่า อันนี้ใน ในที่นี้เป็นสีแดงเนาะ ผมคลิกซ้ายหนึ่งที อ่า ไอคลิกซ้ายหนึ่งที ผมคลิกมาแล้วนะ คราวนี้ผมก็จะคลิกจุดที่สองนะ จุดที่สองคือเป็นจุด เป็นจุดที่ชิ้นงานมันอยู่นะครับ เนี่ย เป็นจุดชิ้นงาน ชิ้นงานคือมันตั้งอยู่ ผมก็คลิกอีกจุด จุดที่สอง ปุ๊บ อ่า คราวนี้ มันก็จะเริ่มหมุนตามแล้ว คราวนี้คือผมเหมือนผมไปจับ ผมไปจับแนวตั้งเข้ามาแล้ว คราวนี้ผมก็จะหมุน คราวนี้จะหมุนมาเท่าไหร่ล่ะ นี่เราก็หมุนมาตรงนี้ เราค่อยๆหมุนมา แล้วเราเอาเมาส์มาจ่อกับแนวเส้นพนักพิงตรงนี้นะครับ พอได้แล้วเราก็คลิกซ้ายวาง ปุ๊บ เป็นการจบคำสั่ง กด space bar ออกมา คลิกซ้ายที่พื้นที่ว่างเปล่า เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เราได้เก้าอี้แล้วตัวหนึ่ง ขั้นตอนสุดท้ายจบการทำงานให้เราลากครอบทั้งชิ้นงานนี้นะครับ คลิกขวาแล้วก็ make component เขาครับ ผมอาจจะสร้างชื่อเขาว่าเป็นเก้าอี้ตัวหนึ่ง แล้วก็กด create จบครับสำหรับเก้าอี้